สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เวลา 9:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 29 ประจำปีการศึกษา 2557 เป็นวันที่ 2 โดยวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรวม 6,797 คน ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตเหรียญเกียรตินิยมด้วย ในการดำเนินงานที่ผ่านมามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มุ่งจัดการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปริญญาตรีและปริญญาโทใน 4 คณะ 1 วิทยาลัย 1 สถาบัน เน้นการพัฒนาคนเพื่อยกระดับคุณภาพ ให้นักศึกษามีทักษะด้านวิชาชีพมากขึ้น รวมทั้งเรียนรู้ทักษะด้านภาษาและสารสนเทศ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของภาคอุตสาหกรรม สอดรับกับการขับเคลื่อนประเทศเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม 4.0 สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นมหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เปิดสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ที่ตำบลคลองหกและศูนย์รังสิต นอกจากจากการศึกษาและดำเนินงานด้านต่างๆแล้ว ยังได้ให้บริการวิชาการอาทิ การพัฒนาผู้ประกอบการ SME ในโครงการปรับแผนธุรกิจและเพิ่มขีดความสามารถในการให้คำปรึกษาผู้ประกอบการทั่วประเทศกว่า 10,000 กิจการทั่วประเทศ หรือเรียกว่า Turn Around และโครงการพัฒนาผู้ประกอบการใหม่กว่า 1,200 คน หรือเรียกว่า Startup ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการ SME มีแนวคิดพัฒนาจัดการธุรกิจให้เป็นระบบ สามารถจัดทำแผนพัฒนาฟื้นฟูธุรกิจ และต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเชิงนวัตกรรม สามารถวิเคราะห์สภาพปัญหา และแก้ไขเบื้องต้นได้ตรงจุด ตลอดจนเตรียมความพร้อมการสนับสนุนด้านการเงิน เสริมสภาพคล่องในระยะต่อไป